สำหรับคนไข้ที่กลัวการทำฟันคลิปนี้ห้ามพลาดต้องดูครับณวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาโชว์ในส่วนของการใช้เครื่องดมไนตรัสแก๊สนะครับที่จะช่วยให้เวลาเราทำฟันเนี่ยรู้สึกสบายขึ้นนะครับรู้สึกคลายกังวลในระหว่างที่เราทำฟันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวหมอจะเป็นคนที่ทดลองให้ดูว่าในลักษณะแก๊สเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความปลอดภัยสูงมากซึ่งวันนี้เดี๋ยวหมอจะดมให้ดูว่าในลักษณะพอดมแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับแล้วจะมี reaction แบบไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟัง ในกระบวนการนะครับเราก็จะค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นของแก๊สเนาะนะครับค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในการที่เราจะดมแก๊สเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับน้ำน้ำหนักตัวของคนไข้เนาะถ้าน้ำหนักตัวเยอะเราก็ใช้ความเข้มข้นของแก๊สสูงถ้าในกรณีที่คนไข้เนี่ยน้ำหนักตัวน้อยก็จะใช้ความเข้มข้นของแก๊สเนี่ยค่อนข้างต่ำลงมา รู้สึกเอ่อ มันชา โอเคครับก็เดี๋ยวหมอจะมาสรุปนะครับว่าสิ่งที่หมอดมแก๊สตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับในช่วงแรกประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีแรกเนี่ยก็ยังไม่รู้สึกอะไรเนาะก็ในส่วนของผู้ช่วยเนี่ยก็ค่อยเพิ่มความเข้มข้นของไนโตรเจนแก๊สนะครับมันก็ลักษณะของไนโตรเจนก็ค่อยเพิ่มระดับขึ้นไปแต่เนื่องจากหมอเนี่ยตัวใหญ่เนาะก็ใช้ในลักษณะที่แก๊สที่ความเข้มข้นสูงก็เลยจะใช้เวลานิดนึงแต่พอครบประมาณห้านาทีเนี่ย
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกมัน มันชาชาตามมือ เออ แล้วก็รู้สึกแบบเคลิ้มเคลิ้มเหมือนจะหลับเลยเนาะซึ่งเนี่ยพอหลังผ่านไปเกินสิบห้านาทีต่อไปแล้วดมต่อนะครับก็จะรู้สึกแบบอยากจะหลับเลยนะครับก็คิดว่าถ้าในกรณีแบบนี้สมมุติว่าในกรณีที่คนไข้จะทำหัตถการหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะหรือเรื่องการได้ยินเสียงเนี่ยที่แบบได้ยินเสียงอะไรน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยมันก็จะรู้สึกเบาลงนะครับก็ก็โดยรวมเนี่ยก็จะเห็นว่าการใช้ไนตรัสแก๊สเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะครับสำหรับคนไข้นะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเลยที่จะทำให้คนไข้เนี่ยครับผ่อนคลายมากขึ้นในระหว่างที่เราทำหัตถการทางทันตกรรมนั่นเองครับ